ตำนานคุณยายสปีด ถนนเส้นหนึ่งไม่ได้อันตรายเพราะหลุมบ่อ ไม่ได้อันตรายเพราะทางแคบ แต่คนแถวนั้นเรียกมันว่า ถนนที่ห้ามเร่งเครื่องตอนกลางคืน เพราะถ้าใครเผลอขับเร็วเกินไป อาจมีใครบางคนเร่งตามคุณมาโดยไม่ต้องใช้รถ ชาวบ้านเรียกเธอว่า คุณยายสปีด
ถนนเส้นนี้เชื่อมหมู่บ้านกับตัวอำเภอ เป็นทางตรงยาว ไฟถนนห่างๆ กลางวันดูธรรมดา แต่กลางคืนเงียบจนได้ยินเสียงลมเสียดต้นไม้ มีข่าวเล่าต่อกันว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีคุณยายคนหนึ่ง ขายของเช้าเย็นต้องเดินเท้าไปกลับทุกวัน คืนหนึ่ง รถซิ่งวัยรุ่นขับเร็วเกินไป ชนคุณยายแล้วหนี ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครช่วย ศพถูกพบตอนเช้า ร่างของยายเหมือนกำลังวิ่ง หลังจากนั้น อุบัติเหตุก็เริ่มเกิด เฉพาะคนที่ขับเร็ว
ผมได้ยินเรื่องนี้จากต้นเพื่อนสมัยเรียน คืนหนึ่ง ต้นเลิกงานดึก ถนนโล่ง เขาเหยียบคันเร่งแบบไม่คิดอะไร เขาบอกว่าตอนรถแตะร้อยยี่สิบ ไฟหน้ารถเหมือนส่องไปเจอเงาคนแก่อยู่ข้างทาง ต้นคิดว่าตาฝาด แต่แล้ว เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ตึก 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 เร็วผิดปกติ และเสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างทาง แต่มาจากด้านหลังรถ เขาเร่ง เสียงฝีเท้าเร่งตาม มองกระจกหลัง เห็นยายหลังมอ ผมขาว หน้ายิ้มแปลกๆ วิ่งตามรถโดยไม่หอบไม่เหนื่อย ต้นเหยียบสุด รถแตะร้อยสี่สิบ แต่ยายเริ่มตีคู่ ก่อนที่ยายจะหันมามอง แล้วยกมือขึ้นเคาะ ก๊อก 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 ที่กระจกหลังรถ ต้นเบรกกระทันหันด้วยความตกใจ รถหมุนเกือบชนต้นไม้ ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีใคร ไม่มีเสียง ไม่มีรอยเท้า เหลือแค่รอยฝ่ามือแก่ๆ เปื้อนฝุ่น ติดอยู่บนกระจกหลังรถ และเสียงแหบๆ ดังข้างหูเขาเบาๆ ช้าๆ จะได้ถึงบ้าน หลังคืนนั้น ต้นไม่เคยขับเร็วอีกเลย และไม่มีใครในหมู่บ้าน กล้าฝืนกฎที่ไม่มีใครเขียน ถ้าขับช้าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าคืนไหน คุณขับรถบนถนนเปลี่ยว แล้วรู้สึกว่ารถคุณไม่ได้เร็วที่สุด ลองผ่อนคันเร่งดู เพราะบางที คุณยายสปีดอาจกำลังวิ่งตามคุณอยู่ เพื่อเตือนไม่ใช่เพื่อเอาชีวิต